โหลสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทนะจ๊ะวันนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะไบร์ทมากับ item นะคะ ที่ออกใหม่ในเซเว่นนะคะทุกคนแล้วก็เป็นแบรนด์โปรดไบร์ทมากนะคะเพราะว่าไบร์ทเนี่ยเพิ่งได้รีวิวอายแชโดว์เขานะคะเป็นขนาดมินินะคะ มีวางขายในเซเว่นไปแล้วเนาะก็คือผลตอบรับดีมากนะคะ แล้วจะบอกว่าน้องเนี่ยใช้งานดีจริงๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มากับผิวผิวหน่อยหนึ่งกลุ่มอ่ะก็เป็นตอนไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากตรงนี้เลยจ้าตาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Merrezca Dewy Skin Makeup นะคะ SPF นะคะ 50 นะคะ PA 3 บวกกันนะจ๊ะทุกคนเนาะเขาเป็นนะคะบำรุงผิว primer กันแดด แล้วก็เป็นได้ถึงรองพื้นเลยนะเขาบอกว่านวัตกรรมใหม่จากเกาหลีนะคะ เนื้อครีมปรับสีนะคะ ตามผู้ใช้จริงนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ซองละ 59 บาทนะคะ แล้วก็ปริมาณ 5 ml นะจ๊ะนี่หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มทากันเลยนะคะ แล้วเราก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะว่าเออใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเพราะเขาแบบเป็นได้ทั้งหลายแบบทุกคนคือ makeup base Dewy Skin นะคะ Merrezca นะคะทุกคนก็คือแบบผิวๆเลยป้าวันนี้เออหนึ่งกลุ่มแต่กดไลค์ให้ก่อนนะกด subscribe ยังกระดิ่งยังปะอ๋อนี่อุ้ยแต่ว่าเนื้อเขาเป็น base สีค่อนข้างค่อนจะไปทางขาวดูแขนแบบว่าออกเหลืองนะแต่คือ เนื้อ product เขามีความแบบขาวมากทุกคน นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราอะเกลี่ยไปก่อน เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเขาเนี่ยปรับเนื้อครีมนะปรับสีตามผู้ใช้จริงไหมก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเนื้อครีมที่แบบว่าปรับตามสภาพผิวหน้าของเราเลยนะคะ มันก็จะใช้จากมือนั่นแหละเนาะนี่ลงไปเลยนะคะ มันเหมือนอารมณ์แบบเป็น makeup base tone up อะไรอย่างเงี้ย primer อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นแบบว่า feel แนวนั้นนะถ้าใครชอบเนี่ยก็คือ ถ้าใครที่แบบว่าต้องการแบบว่าไม่ต้องการแบบว่าให้ลงแบบลงรองพื้น ให้มันหนาอะไรเงี้ยคือลงแบบเป็น base ให้ผิวมันดูผ่องขึ้นแล้วก็เซ็ตด้วยแป้งฝุ่นอะไรเงี้ยก็คือจบแล้วนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะก็จะมาดูนะคะประสิทธิภาพของน้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะว่าความแตกต่างเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงนะทุกคน59 บาท แล้วก็ palette เขาเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะจะบอกว่าไบร์ทรีวิวไปแล้วนะคะ สวยมากทุกคน อันนั้นก็อยู่ที่ราคา189 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะนี่ นี่ก็คือครึ่งหน้านะคะ ลงแบบบางๆทุกคนก็คือ การปกปิดถามว่าได้ไหมก็คืออาจจะไม่ได้ช่วยเลยค่ะทุกคนคือใต้ตาไปก็ยังค่อนข้างที่จะคล้ำอยู่นะ แต่ว่าตอนเนี้ยสีมันมีความแบบว่าให้ผิวมันดู bright ขึ้นจริงๆนะทุกคนดูดิ อ่ะ แคปจ้าตัวนี้ ถ้าใครต้องการแบบวัน everyday แบบผิวสบายๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะทุกคนแล้วเนื้อเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายนะคะ ใช้แล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันลอยนะ คือรู้สึกว่ามันทำให้ผิวเราดู bright แค่แบบว่าประมาณ1 step 2 step 2เฉดเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะถ้าใครที่แบบอยากต้องการวันที่แบบผิวต้องผ่องๆจริงๆอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แบบดีนะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีในเซเว่นทำนะแบรนด์ไหนทำนะคะ ก็น่าจะเป็นแบรนด์ Merrezca นะที่วางขายเป็นแบบรูปแบบซอง น่าจะนะทุกคน คือเป็นรู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดี แล้วก็เอาไปใช้กับลุค dewy skin ได้เลย คือแบบเป็นผิวๆไปเลยอะทุกคนเนาะเห็นปะแต่ว่าพอลงเริ่มลงทั่วหน้าแล้วก็คือผิวดูสวยนะ ถ้าใครแบบว่าไม่ต้องการลงรองพื้นแล้ววันนี้ฉันจะแบบเบาผิวฉันอยากแบบผิวผ่องอะจัดจ้ะตัวนี้ แบบว่าถ้าคนสายเกาหลีก็น่าจะชอบนะ แต่ส่วนตัวเราไม่ก็ชอบนะทุกคนแบบบางทีเราไม่ต้องการลงรองพื้นใช่ปะเราต้องการแบบลงแค่แบบ base อะไรเงี้ยอะถ้าแบบเรายังแบบปกปิดรอยเรายังไม่ดีพออย่างเงี้ยก็ใช้คอนซีลเลอร์เซ็ตแป้งฝุ่นก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะเป็นลุค everyday แบบเบาผิวสบายผิวที่สำคัญอ่ะยังกันแดดได้ด้วยทุกคนก็คือมันยังตอบโจทย์มากนะคะทุกคนแล้วก็บำรุงไปในตัวเนาะก็คือปังนะจ๊ะอ่ะนี่ก็คือลงแต่ละเนี่ยถ้าแต่ผิวคอเดี๋ยวยังไม่ลงเดี๋ยวไปจะลงนะคะแต่คือแบบพอดีกับผิวตัวไปเลยนะแต่พอลงไปแล้วอะเลิศมากอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านคำเคลมด้านหลังเขากันนิดนึงนะคะว่าเขาเคลมอะไรกันบ้างเดี๋ยวขอไปทาคอกันนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันจ้า
A few minutes later.
คนนี่ก็คือแบบสีผิวมันดูเรียบเนียนแล้วก็กลืนไปเนียนทุกคนก็คือแบบไม่ลอยเลยผิวแบบสวยมากมันเป็นผิวแบบผิวดีอะเนาะแต่ถ้าสมมติเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องรอยอะไรมากอย่างเงี้ยเราก็ลงตัวเดียวเดียวได้เลยแต่ถ้าใครที่แบบอ่ะฉันมีรอยหน่อยฉันแบบขาดความมั่นใจนิดนึงอย่างไบร์ทเนี่ยใต้ตาก็คือลงคอนซีลเลอร์แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเซ็ตแป้งก็คือจบนะจ๊ะคือผิวสวยมากทุกคนคือมันเป็นเมคอัพ base ที่รู้สึกว่ามันดูธรรมชาตินะคะไม่ดูโป๊ะอะเพราะบางทีอะถ้าเป็นแบบว่าเป็นงานแบบ primer tone up อย่างเงี้ยเมคอัพ base เงี้ยมันจะออกไปทางติ่งชมพูใช่ปะแต่พออันเนี้ยมันดูกลืนกับผิวไปเลยทุกคนคือมันปรับเหมือนแบบให้ผิวเราดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะอันนี้แบบพูดแบบไม่อวยนะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกอย่างนี้อ่ะผิวมันดูผ่องดีนะคะแล้วก็เล่นแสงสวยนะมีความแบบฉ่ำๆหน่อยมันจะไม่ได้ดูแบบว่า matte ด้านเนาะก็ได้นะยังไงก่อนอ่ะอ่านคำเคลมกันนะจ๊ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีบำรุงผิวนะคะให้ผิวเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกันแดดนะคะป้องกันแดดนะคะทั้ง UVA UVB Primer นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะแล้วก็ยึดเกาะนะคะให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็รองพื้นนะคะปกปิดจุดบกพร่องนะคะให้ผิวยังเรียบเนียนนะสำหรับไบร์ทนะคะว่าตัวนี้เนี่ยถามว่าไปรองพื้นได้ไหมนะคะได้นะแต่ว่าจะเหมาะคนที่แทบไม่ค่อยมีปัญหาผิวสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคนที่แบบมีปัญหาผิวยังแบบมีรอยสิวรอยดำนะคะรอยใต้ตาคล้ำนะคะหรือว่าต้องการปกปิดจุดต่างๆเนี่ยแปลว่ามันอาจจะไม่ได้บิวได้ถึงขั้นสุดนะคะทุกคนแต่มันได้เป็นผิวที่ดูธรรมชาตินะแต่ว่าเราก็มีไอเทมเสริมก็อย่างคอนซีลเลอร์นะจ๊ะก็คือโดยรวมเนี่ยว่ามันโอเคเลยนะคะทุกคนก็คือผิวผ่องสวยมาก59 บาทอันเนี้ย เป็นลูกรัก Everything นะคะ ที่มีวางขายในเซเว่นก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบ ครั้งแรกแล้วเขารู้สึกว่ามันแบบดีงามมากเลยผิวมันดูไม่โป๊ะอะก็คือรู้สึกว่าที่ผ่านมาแบบบางทีเราใช้ primer ที่มันโป๊ะเกินไปแบบขาววอกเกินไปอย่างเงี้ยเราไปลงรองพื้นต่อก็บ่ไหวอะไรเงี้ยอันเนี้ยสามารถลงรองพื้นต่อได้เลยนะคะทุกคนถ้าใครต้องการความปกปิดเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะผิวสวยมากทุกคน นี่จริงนะคะที่สนใจเจ้าตัว Merrezca Dewy Skin นะคะ Makeup Base รุ่นนี้นะคะก็มีวางขายในเซเว่นแล้วนะคะซองละ 59 บาทจะได้ผิวผ่องผิวสวยเป็นยองใหญ่แน่นอนจ้าอย่าลืมไปตามกันนะจ๊ะเพราะว่าใบเห็นนะขายดีมากค่ะทุกคนขอแอบกระซิบเลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะและถ้าใครอยากให้ทำคลิปรีวิวตัวไหนนะจ๊ะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาในใต้คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะจ๊ะยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย